เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณเข้าถูกช่องเลยครับ วันนี้ครับผมจะมาเปิดซองการ์ดของ Cookie Run นะครับ Braverse ซึ่งนี่เป็นการ์ดเกมใหม่นะครับ ที่ผมอยากจะลองเล่นเนื่องจากว่ามันเล่นง่ายเอาตรงคือลองเล่นใน Starter Pack ไปแล้ว แล้วมันเจ๋งมาก คือรูปแบบเกมมาค่อนข้างจะเร็วแบบตีตีตีอัดกันอย่างเดียวเลย มันเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานครับ ลงวันนี้ด้วยซ้ำครับ ที่มันขายเนี่ยขายกล่องนี้นะฮะ แล้วผมเนี่ยหลวมตัวพูดตรงว่าสนุกมันหลวมตัวเข้าไปครับ ซื้อไปสองกล่อง เรียบร้อยครับ <laughs> และนี่คือชุดแรกครับของซีรีส์ Cookie Run ครับ นั่นคือ Brave Beginning ครับ โอเคงี้เรามาเปิดกันเลยดีกว่า มา เฮ้ย อ๋อเขาให้โค้ดมาด้วยครับสำหรับเกมของ Cookie Run Kingdom อ๋อผมไม่เล่นครับ วันนี้เปิดแบบสบายๆนะเราพูดแบบจริงใจนะ อันนี้คือคลิปแบบจริงใจมากๆอ่ะพูดตรงๆ ไหนดูซิว่าการเปิดซองเนี่ยมันจะง่ายไหมฮะ เนี่ยเขามีรอยร่องให้ด้วยนะเนี่ย ก็ไม่ขนาดนั้นการ์ดเกมของ Cookie Run Braverse เนี่ยจะเป็นการ์ดภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ ไม่มีภาษาไทย แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเพื่อนหลงเข้ามาเนี่ย ภาษาอังกฤษไม่ยากมากครับ แถมได้เรียนภาษาอังกฤษไประดับหนึ่งด้วย งั้นมาเริ่มที่ซองแรกนะครับ ก็เปิดมาเป็น Cherry Cookie นะครับ การ์ดตัวนี้จะมีคุกกี้มีทั้งหมดสามเลเวล มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่ง เอช พี มีไม่เยอะ เกมนี้มันจบง่ายอยู่แล้ว มันตีตีก็จบอะนะครับ เริ่มมาที่ Cherry Cookie นะครับ Avocado Cookie นะครับ เป็นสีแน่ มีแดงฟ้า เขียว เหลือง แล้วม่วงครับ เป็นใบสุดท้ายครับ เป็น Angel Cookie นะครับ มีความสามารถด้วยครับ เหมือนการ์ดทั่วๆไปนะครับ เป็น skill blocker นะครับ เอามานอนบล็อกได้ แล้วก็ตีครับ นี่คือมันจะมีระบุนะครับ ว่าเมื่อโจมตีจะต้องการ mana สีอะไร แล้วก็อีกหนึ่งคือไร้สีแล้วกันนะครับ เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ใช้ประมาณสอง mana ครับ ตี damage หนึ่ง เนื้อการ์ดค่อนข้างคงทนนะครับ รู้สึกเหมือนจับการ์ดนี่เลยอะ เหมือนจับการ์ดของญี่ปุ่นนะครับ ยุคญี่ปุ่นที่แบบสมัยใหม่นะครับ จะค่อนข้างหนา และเราต้องการเปิดหาการ์ดอะไรล่ะ นั่นสินะ <laughs> เราตั้งเป้าไว้แล้วครับว่าผมจะเปิดหาการ์ด เอส ยู อาร์ ซึ่งการ์ด เอส ยู อาร์ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Secret Ultra Rare แล้วการ์ดที่ผมจะได้คือการ์ดสีม่วงครับ ที่มีชื่อว่า Win Archer Cookie ครับ นี่ตัวนี้เลยอยากได้ เอส ยู อาร์ ใครที่เล่นเกม Cookie Run อยู่แล้ว น่าจะน่าจะรู้จักเยอะนะครับ ผมไม่ฮะ แต่ผมชอบระบบเกมเขามันเล่นง่ายแบบว่าเข้า turn เกมนี้มันแปลกนะ เข้า turn ปุ๊บจั่วสองอ่ะ เป็นเกมที่จั่วสอง ผมเพิ่งเคยเล่นเกมจั่วสองอ่ะ แล้วมันจั่วเยอะไง ไม่ต้องกลัวหมดครับ จบเกมไวก่อนที่แบบการ์ดจะหมดด้วยซ้ำอ่ะหนึ่งเนี่ยจะมีหมดหกสิบใบนะครับ เปิดมาปุ๊บจั่วสองแล้วก็ลง mana หนึ่งใบอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ดูตามสีด้วยนะฮะ อุ้ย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 อะไรอ่ะ ว้าว สีม่วง นี่คือระดับ เอส อาร์ ครับ Starfruit Cookie นะครับ on play หรือลงสด มีอาจารย์คนหนึ่งนะครับ ที่เขาวาดการ์ดดิจิมอนนะฮะ เขามาวาดการ์ดเกมนี้เยอะมาก ชื่ออาจารย์เคนจินะครับ เอเคนจิวาตานาเบะนะฮะ คืออาจารย์วาดก็มีผลครับ ทำให้ผมแบบอยากอยากมาเล่น เพราะว่าผมติดตามผลงานของอาจารย์เขา เพราะอาจารย์เขาวาดดิจิมอนเนี่ย นั่นนั่นนั่นคือเหตุผลหนึ่งนั่นคือเหตุผลหนึ่ง มีคำพูดด้วยนะ ผมเพิ่งเห็น คือทุกการ์ดของคุกกี้รันเนี่ยมันมีคำพูดด้วยอะว่ามันพูดว่าอะไร จริงๆการ์ดสีแดงเนี่ยมันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่ผมชอบนะครับ จริงๆผมแค่ชอบแบบรูปลักษณ์ภายนอกของมันนะ มันชื่อว่า Dark Choco เออ Dark Choco มันเท่ดี แต่มันอยู่เลเวลสองสีแดงอะ น่าเสียดายที่มันไม่ใช่สีม่วง เอ้า เอ้า ออก เอส อาร์ ครับ เป็น Wild Berry Cookie นี่อะไรเนี่ย มาบอกว่าถ้าเกิด Break Area เราถึงเลเวลเก้า คุกกี้ใบนี้ครับจะตีแรงขึ้นอีกสอง damage Break Area ที่นี้มันก็คือเหมือนเป็นชีวิตของเรานะครับ ปกติเนี่ยการ์ดเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครมีเลเวลอยู่ในหลุมเนี่ยหรือหรือตัวละครที่มันตายไปแล้วเนี่ยครบสิบนะครับ เกมก็จะจบ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราตีตัวนี้น็อกนะครับเนี่ยไอตัวนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะพอมันตายปุ๊บมันก็อยู่ใน Break Area มันก็กลายเป็นหนึ่งอ่ะตัวต่อไปสมมติไอเนี่ยเป็นสองเลเวลสองใช่ไหมถ้ามันตายปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะกลายเป็นหมดสามมันจะบวกเลขไปเรื่อยๆนะครับถ้า Break Area มันถึงสิบก็คือแพ้ แต่ไอการ์ดเนี่ยมันบอกว่าถ้า Break Area เนี่ยเป็นเก้ามันตีแรงขึ้นอีกสองซึ่งเกมนี้ผมว่ามันเจ๋งตรงที่ว่ามันเล่นสองตัวละคร ถ้าเทียบกับโปเกมอนเพราะว่าเล่นได้หนึ่งตัวละครใช่ป่ะเอออันนี้เล่นเล่นสองตัวละคร มันจะสามารถที่จะควบคุมแล้วก็กำหนดและวางแผนได้ว่าไอใน Break Area ของเราอ่ะมันจะเท่าไหร่ถึงจะได้ตัวนี้แล้วมันคุ้มประมาณนั้นนะครับอืมอันนี้ก็ถือว่าเป็น เอส อาร์ อีกหนึ่งใบครับที่ผมได้มาครับ Wild Berry Cookie นะครับเออคงเล่นแค่แดงกับม่วงมั้งให้เหมือนกับกิลมอนอ่ะกิลมอนผมก็เล่นแดงม่วงจริงๆการ์ดระดับเอ่อ เอส ยู อาร์ เนี่ยมันมันมีหลายใบน่าจะมีทุกสีนะครับแต่อยู่ที่ว่าจะออกอะไร แต่ถ้าถือว่าถ้าได้ปุ๊บนี่คือรวยเลยนะครับไม่รู้รวยระดับไหนครับบ้านเราขายเท่าไหร่เพราะมันเพิ่งขายไม่ต้องห่วงนะฮะเออคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมเอามาเพื่อมาเล่นกับเพื่อนนะครับและผมก็ได้มานะฮะครัวซองครัวซองคุกกี้เหรอสีแดงอีกแล้วอ่ะต้องเล่นสีแดงเหรอวะเนี่ย <laughs> จะเล่นสีม่วงอีตัวนี้ก็เท่ตัวนี้ก็เท่เนี่ยชื่อเนี้ย Black Rising Cookie โคตรเท่เลยอ้าวนี่ไม่ เอส อาร์ นี่หว่าอ้าวนี่ เอส อาร์ นี่หว่า <laughs> อุ้ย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 อะไรไม่รู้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 เอ้ยโถ่เอ้ยมันไม่ใช่ เอส ยู อาร์ Ginger Brave ครับเป็น ยู อาร์ ครับเป็น ยู อาร์ เอออันนี้คือตัวเอกของเรื่องนะผมผมเองก็ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรมากแต่รู้ว่า Ginger Brave เนี่ยเป็นตัวที่เปรียบเสมือนพิกาชูเออต้องพูดอย่างนั้นเลยฮะผมว่าผมเล่นแดงแล้วอย่างเงี้ยดูทรงแล้ว <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยสีทองด้วยเหรอเอ้านี่มัน ยู อาร์ เชอร์เบตคุกกี้ครับมีสีฟ้าด้วยอะไรวะแล้ว ยู อาร์ สีม่วงไม่มีเลยเฮ้ยมี ยู อาร์ สองใบเหรอเดี๋ยวมันเอาใจเกินไปเปล่าวะและนี่ครับคือกล่องแรกของเราครับเป็นนี่สองใบนี้เป็น ยู อาร์ นะครับแล้วก็มี เอส อาร์ นะครับอีกประมาณสี่ใบนะครับ work ไม่ work แต่ว่าสีม่วงผมยังไม่ได้นะครับแน่นอนครับว่าไปกันต่ออีกกล่องหนึ่งครับผมซื้อมาสองกล่อง <laughs> อ้าวกล่องที่สองอ่ะไม่มันการ์ดเดียวกันผมได้ Starfruit Cookie อีกใบหนึ่งผมขอแค่ Wind Archer สักใบหนึ่งครับจะเป็นบุญมากฮะจะเป็นบุญมากๆฮีโร่คุกกี้สีม่วงมีฮีโร่ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้เลเวลสามเลือดสี่ตี damage สี่สีอะไรก็ได้เหรอเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เอส อี ซี เสกเหรอ นี่คือเสกเหรอ แต่มัน มันคงไม่ใช่เสกเหมือนการ์ดดิจิมอนนะ หรือว่าวันพีซอะ อ้าว สีเขียวครับ ชื่อบูลิลลี่คุกกี้ และเป็นมิตรมากครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อไอเทม สิ่งที่ใช้โจมตีนะฮะ ตัวละครน่ารักไปหมดเลยอะ ความรุนแรงหามีไม่ อะไรเนี่ย trap มี trap ด้วยเหรอ อ๋อ แค่การ์ดเกมนี้มี trap ด้วยนะครับ เหมือนการ์ดกับดัก อย่างเช่นแบบว่าเราเหลือการ์ด เออ mana ไว้ครับ พอฝั่งตรงข้ามเขาสั่งโจมตีอะไรเงี้ย เราสามารถใช้ trap ได้ trap จากมือนะครับ โดยการ tap mana ของเรา นะฮะ มาบอกว่า เออ ถ้าการ์ดในหลุมของเราเนี่ยมี สิบห้า ใบขึ้นไปนะครับ จิ้มหนึ่งตัวครับที่เป็นคุกกี้ครับ ในระหว่าง turn นั้นนะครับ คุกกี้ลบสาม attack เหรอ อืม ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดี แต่ผมว่าความสุขมันอยู่ตรงนี้แหละ ที่แบบเรา เราได้ขัดเพื่อนอะ เราเล่นกับเพื่อนอะสนุก ผมพูดตรงๆนะ เล่นแบบอะไรแบบการ์ดกับดักอะไรเงี้ย ตีไม่ตี อุ๊ย อะไรเนี่ย อโลเอะเหรอ อ่านว่าโอโลเอะป่ะ อโลเอะคุกกี้ครับ skill ถ้าเกิดตัวนี้มันตายเนี่ย สามารถเปิดการ์ด top สามใบบนนะครับ เพื่อดูปุ๊บ จากนั้นก็เลือกการ์ด เอ่อ ฟ้าหนึ่งใบนะครับ โชว์ให้ฝั่งตรงข้ามดูครับ แล้วเอาใบนั้นขึ้นมือ จากนั้นเนี่ยก็เอาการ์ดที่เหลือเนี่ยกลับเข้าใต้กองครับ แล้วก็ อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อ๋อ เมื่อตายหยิบ หยิบเฉยๆ แต่มันการ์ดเลเวลหนึ่งที่ดีนะครับ เป็นระดับ เอส อาร์ โอ้โห เป็น เป็นตายการ์ด search ที่ดีเลยนี่หว่านะ การ์ดสีฟ้าอะไรก็ได้เหรอ เจ๋งไปเปล่าวะ อุ้ย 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 ขอบทอง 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 สีม่วงป่ะ อ่า ตัวก็ใช่ แต่ว่าไม่ใช่เจ้านั่นนะ ไม่ใช่อาร์เชอร์ครับ เป็น Poison Mushroom Cookie นะครับ อุ้ย ทองอีกแล้ว สีม่วง สีม่วง ขอละ ขอละละ สีม่วง ขอ win ขอ win ขอ win Archer win Archer แค่ใบเดียว ขอแค่ใบเดียว ขอแค่ใบเดียว โป๊ะ yes yes โอ้โหเอ้ย มันไม่ใช่ เอส ยู อาร์ มันเป็นแค่ ยู อาร์ แต่ก็ แต่ก็ได้ แต่ก็ได้ ผมอยากได้เจ้าตัวนี้แหละ อยากได้ตัวนี้เลยอะ แต่ผมอะเล่นการ์ดสีม่วงมาตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนเล่น deck พลังจิต ดิจิมอนเล่น deck หลุม เฮ้ย อะไรอะ เอส อาร์ อีกใบหนึ่งเหรอ Snake Foot Cookie เพื่อน พูดตรงนะ อันนี้ดีมาก เพราะว่าผมได้สีม่วงสองใบเลยครับ เป็นตัวของ Wind Archer Cookie ครับ แล้วก็ Poison Mushroom Cookie นะ เป็นการ์ดสีม่วงระดับ ยู อาร์ โอเคครับ ใครที่อยากลองเล่นครับ ไปซื้อชุดกล่อง Starter กันได้ครับ อันนี้ผมมีสีฟ้าและสีเขียวนะครับ สีแดงม่วงเหลืองเนี่ยต้องไปหาดูนะครับ ผมหยิบมาแค่สองกล่องนี้มาก่อนนะครับ เผื่อไว้เล่นกับแฟน <laughs> เผื่อเล่นกับแฟนแล้วก็เล่นกับเพื่อนนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ์ดเกม Cookie Run นะฮะ อันนี้ให้ดูเฉยๆว่าการ์ดสวยไหม ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า วิธีการเล่นเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถไปดูได้ครับ วิธีการเล่นครับที่ช่องของ Penguin Hut นะฮะ เขาสอนเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันได้ โอเคครับ แล้วเราไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ